จะมีสัญลักษณ์นะครับล็อกกับปลดล็อกขอโทษ ล้วงมือเปิด1ทีเนี่ย เคยสงสัยกันไหมครับว่ากุญแจ Smart Key ของ Ford ใช้งานยังไงและมีฟังก์ชันอะไรที่ซ่อนอยู่ไว้บ้าง วันนี้ครับผมจะพาไปชมกัน ไปเลยครับ ฟังก์ชันแรกครับ กดเปิดปิดกระจกผ่านรีโมททำยังไงไปดูกันครับ จะมีปุ่ม2ปุ่ม ปลดล็อกกับล็อก ปลดล็อกคือการเลื่อนกระจกลง ล็อกคือการเลื่อนกระจกขึ้น วิธีการกด double click 2ที 1 2 ทีที่ 2 กดค้าง สังเกตที่ตัวรถครับ กระจกจะเลื่อนลงทั้ง4บาน ถ้าเราอยากจะให้กระจกเลื่อนขึ้นทั้ง4บานกด ปลดกดล็อก 1 2 ค้างไว้เหมือนเดิมครับ แล้วก็ปล่อย 2 ตั้งค่าการเปิดประตูรถที่ กุญแจรีโมทครับและฟังก์ชันที่2นะครับปกติแล้วเวลาเราล็อกรถใช่ไหมครับเราก็จะสัมผัสตรงนี้ กระจกมองข้างพับหมายความว่ารถล็อกเรียบร้อยเวลาเราจะเปิดรถเราล้วงมือ เปิดประตูหน้าปกติ แต่ประตูที่2ก็จะเปิดได้เช่นเดียวกัน4บานทีนี้ กุญแจของเรานะครับสามารถตั้งได้นะครับตั้งได้ว่า ล้วงมือเปิด1ทีเนี่ย จะเปิดได้แค่ฝั่งเดียวคือบานคนขับเท่านั้น เรามาดูวิธีการทำครับทำยังไงจากรีโมทอันดับแรกครับหยิบรีโมทขึ้นมานะครับกดปุ่มล็อกและปุ่มปลดล็อกลงไปพร้อมกันนะครับและเราสังเกตที่ กระจกมองข้างตรงนี้นะครับถ้าไฟเลี้ยวกระพริบ เราเอามือออกได้เลยนะครับ เรามาดูกัน กดค้างครับ สังเกตที่ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างด้วย เรียบร้อยครับกระพริบเรียบร้อย2ทีอ่ะผมจะล็อกรถใหม่นะครับ รถล็อกเรียบร้อยนะครับเมื่อสักครู่นี้ เราเปิดทีเดียวนะครับก็คือเอามือล้วงไปนะครับแล้วเราเปิดได้ทั้ง4บานทีนี้เรามาลองดูครับล้วงมือ เปิดได้แล้วครับ1บาน อีกบานหนึ่ง เปิดไม่ได้นะครับหมายความว่าอะไรครับเราสามารถตั้งค่าการปลดล็อกรถได้จากรีโมท ตัวนี้ เอาละครับแล้วก็มาพบกับฟังก์ชันที่3นะครับก็คือการล็อกแล้วก็ปลดล็อกนะครับในส่วนของตัว Next Gen Ranger นะครับวิธีการทำงานนะครับหรือวิธีการใช้งานทำอย่างไรนะครับนี่เลยนะครับมือจับประตูจะมีบุ๋มๆแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมครับเซ็นเซอร์แล้วเรียกว่าเซ็นเซอร์ล็อกนะครับเราแค่สัมผัสเนาะ นะครับและเวลาเราเช็คนะครับให้เราเช็คที่ประตูหลังแบบนี้1นี่ดึงเปิดไม่ออกนะครับทีนี้ถ้าเราอยากเปิดประตูเราทำไงครับล้วงมือ แค่นี้ครับแล้วก็ดึงเปิดได้เลยนะครับนี่คือวิธีการหรือขั้นตอนการล็อกรถแล้วก็ปลดล็อกสำหรับ Next Gen Ford Ranger ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ทั้งหมดนี้คือฟังก์ชันนะครับในส่วนของกุญแจ Smart Keyless Next Gen Ford Ranger Stormtrak นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับที่จะทดลองขับนะครับ เรียนเชิญนะครับที่ Ford VP เพชรเกษม 77 นะครับ ตอนนี้นะครับทาง Ford เรามีแคมเปญนะครับทดลองขับนะครับลุ้นรับทองคำมูลค่า 1 บาทนะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับก็คือเดือนนี้นะครับจนถึง 30 นะครับพฤศจิกายนเดือนนี้นั่นเองนะครับ ลูกค้านะครับที่สนใจทดลองขับแล้วอยากลุ้นรับทองคำนะครับ เรียนเชิญนะครับ แค่มาทดลองขับนะครับ ก็สามารถลุ้นทองคำได้แล้วนะครับ ยังไงวันนี้นะครับผมนายถาปกรณ์คำลายนะครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์ Ford นะครับ VP เพชรเกษม 77 นะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับว่าผมจะมีอะไรมานำเสนอ หรืออะไรใหม่ๆ มาเล่นให้กับคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ